เอา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สรุป คุณออย มาคุยกับสาวเลือกเลยเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนในนี้มีใคร
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
อ้าว
ยินดีต้อน
พี่พีมมีแฟนแล้ว พี่ทานตะวันคนเดียวละ ไป เหลือพี่ทานตะวันคนเดียวละ
Double 12
เออ มาตลอด คุณไซอ่ะ ไม่มาเลย พี่แมนคือ
12
ที่รักทุกคน อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว
3
อ้าว
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่ทานตะวันคุยกับพี่รุธหน่อย
Double 12
ที่รักทุกคน ที่รักทุกคนแล้วหนึ่ง พี่มะพร้าวทำไมเหมือนนี้พี่เงียบแท้
4
พี่มะพร้าวคือคนดูดวงฟรีใช่ไหม บอลอดพลอยคนแหลกว่าซ่านเอาไป
Double 4
พี่ทานตะวันก็ แท็กชื่อด้วยที่ล่ะเขาจะไปรู้ไหมล่ะ หยอกเล่นกัน การแบ่งปันเป็นเรื่องที่ดี แบ่งปัน
Double 2
แบ่งปันละหนึ่ง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค3 Double 2
พี่ลุกพี่ทานตะวันสวัสดี
2สร้างแลนด์มาร์ค
กางร่มทำไม กางร่ม
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวไหนอ๋อ
6
เอา อ่ะพี่แมนดูไม่ชัดอ่ะ ดู อ่ะดูจบ
Double 12
พี่หยอกไปเถอะหนูหยอกไม่ได้ปากจะแตกเพราะว่าแฟนนั่งอยู่ข้างๆใช่ไหม ใช่ไหมพี่พีม ชอบชื่อจนน้ำตาไหลเลยแล้วมาซ่อน
4
ว่าไป สักพักพี่พีมก็จะไปแล้วเพราะว่าติดแฟนจ้ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันจะถูก <laughs> มันจะถูก
11
ทำไมไม่ตัดไปเลย ขอบคุณจนน้ำตาไหลอหย่างนี่
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้เขาเว้ากันรู้เรื่องไหม <laughs> อันนี้เว้ากันรู้เรื่องไหมนี่ ทำไมเราอ่านแล้วรู้สึก
ว้าวนะคะ
งง อยู่ใสก่อนเราอยู่ไหน เราอยู่ไหน อ๋อกลางร่มอยู่นี่เอง
6
จบ
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
จบละ
ไม่นะ
1260
2
ระยะฟาโกก็คือติดกันใช่ไหม
2
ไม่ว่าวกับสาวหรอกคะ คนที่รู้
7
ชอบเขียนผิด มุกไม่เก็ตสักทีอะไร พี่มาอะไรอย่าง
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อจะพิมพ์ว่าชอบคุณจนน้ำตาไหลไหม ใช่ไหม ใช่ พี่ตะวันพี่ทันตะวันพี่ทันตะวัน เพราะที่ลูกบอกว่าชอบคุณจนน้ำตาไหล
2
อุ๊ยขอบคุณหัวจุยหัวใจเอ้ย อ่ะถูกละขอบคุณหัวจุยหัวใจพี่ลอยพี่ลอยพี่ลอยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค 4
บ่ได้เจอกันหลายวันไม่ใช่หลายวัน หลาย สิเป็นเดือนละเอา มาแบบมาไม่ตรงกันอะ
3
ชอบแบบใด แบบใดเนาะ อย่าบอกว่าแม่
12
อย่าบอกว่าแม่ ใช่ คนหนึ่งมา คนหนึ่งจะมาแบบ เริ่มไลฟ์แล้วก็ ส่วนอีกคนก็จะมาแบบ
10
ช่วงปิดท้าย ชอบสาวแบบไหนเหรอครับ ชอบสาวแบบไหนเหรอครับ
มาอีกการ์ดโรบอท สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยพี่ชี้ไม่อยู่ไม่มันเลยอะ
Double 2
จบ อ่า
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
จบแท้ แน่นอน
ใครจะได้เล่นก่อน
พี่เองร้องไห้ดีไหมอ่ะสองคนนี้พี่แมนกับพี่นัทอ่ะชอบกันด่วน
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
อุ๊ย อุ๊ยเมื่อกี้นะเมื่อกี้เห็นออนนะพี่เป็ด
6
หนีบ่ต้องมาทำหน้าตาแก้มแดงเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ชมพูใครเล่นน้อง
แล้ว
น้อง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 ภู
6 ส่งพื้นที่พิเศษ
เหมือนจะดีครับ ผัดกันสอบเออไปจีบกันเลยสองคน พี่แมนจีบน้องนัทหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
เก็บเจ้าของสอง
สร้างแลนด์มาร์ค
เหลียวหนึ่งแมน อ้าว พี่เป็ดก็คือ มาเร็วไปเร็วเกินอ๋อป่วยโอเคพี่เป็ดบายกินยาแล้วก็ พักผ่อน
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
ว่าจะถามว่าหมดเยอะไหมสีชมพู บายบายพี่เป็ด
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เคยถามเนี่ย จีบกันเองเลยเนาะ ดีเลยสองคน ไปเร็ว จบ แต่จะมาเร็วใช่ดอกเนาะบ้านเด็กกดสวัสดีอยู่เด้อ
Double 10สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ล้มละลายเป็นชีวิตจิตใจว่าซ่าน ว้าวแล้วก็ไป แต่สาวบ่มักไงก็เลยมาชอบกันไง มักสาวแต่สาวบ่มักก็เลยมามักกัน นี่เห็นบ่ เป็น สิ่งที่ลงตัวมาก
เปิดพื้นที่พิเศษ
ใช่ไหม <laughs> อ่ะ ใครเอ่ย ใครอ่ะ ที่สองใช่ไหมที่สองไปเร็วเกิน ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือใคร อ๋อ กาไว้แล้ว <laughs> เร็วพี่นัทพี่นัทพี่แมน พี่โอพี่โอมาช้านะเนี่ย ทำดา <laughs> ทำดาพี่ก็สู้ ไม่ได้อะไร แม่เรียก ใช้ล้างจาน สีชมพูตัวอะไรอ่ะอ๋อ สีชมพูอ่ะดู ดูนะพี่ทันตะวัน จบ ใครแกล้งใครแกล้งเรา ใครแกล้งเราเอ่ยเมื่อกี้ จะมาอยู่วุ่นวายกับคนอื่นทำไม ฮะ โอ้ยหนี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  อยู่ส่วนไผส่วนมัน อ๋อดูโรลาบ่ โอ้โห เมื่อไหร่จะเข้าไปเล่น เรียบร้อยเอาหมอบลงแล้วจ้ะ
เปิดพื้นที่พิเศษ ตกพื้นที่พิเศษ
รอดูผมแพ้รอวัดซานซื้อไอดีมาจะแพ้ได้ไงนี่
สี่
พี่นัทไปกินข้าวได้ละ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอา OMG ไม่หิว ไม่หิว
โอ้ยร้านเขาดาวใช่ไหม
ไม่หิวก็ไปกิน
ได้
12
นี่มันสีเขาแล้วเห็นหรอ
เดี๋ยวมันสิโค
มันสิออกห้างนี้
ชนะได้ไร
แน่
คุณแมวมองยุเท่าไหร่
แน่เอา เบิ่งกลัวแล้วกลัวว่าเบิ่งว่ามัน
เอาขอนหล่ำหัวมันเลย มันรู้เรื่อง
คือบ่หลอกคนอื่น
2
นี่มันต้องหุบปากมันไว้
โอ้ยอย่ามายุ่ง
ปากมันเป็นจั่งใด
เว้ย แตะ มือแม่ อ่ะ OMG มาก
ฉันคือสุดยอด
สวัสดีปือไปปับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ใช่ไหม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โมโหแล้วบาดนี้ เอาไป ประมาณนั้นนะพี่ว่า <laughs> ใส่แท้แน่นอน
6
จักรพรรดิย่อมล่าคือตัวใดบัด อันนี้ก็ไม่ใช่ เริ่มจะหนวกหูละ ปวด
สองทุ่มแล้วบ่สู
โอ้
ขึ้นมาทาง บอกอีกอน บอกอีก
เต่า ลุ่มกันเนาะ
บอกอีกอน
3 การไม่มาสำเร็จ
ขอหนึ่ง turn แปลว่าหนึ่งรอบเหรอ
ขโมยสำเร็จ เสี่ยงดวง การไม่มา
เดี๋ยวมา หัวซ่าน
การไม่มาสำเร็จ
เร็วเข้าอะไรอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ อ่านบ่ทันไหม อาบน้ำกินข้าว เดี๋ยวมา เงาจะออกหรือเปล่า
12ขโมยสำเร็จ
เร็วเข้าฆ่าได้คนแรกรีบฆ่า <laughs> น้องผู้โดนแน่แท้แน่นอน
การไม่มาสำเร็จ 2 ฟังก์ชันพิเศษที่แสดงผล ว้าว ได้แล้ว ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล สี่
เอากระเป๋าออกมาคือบ่เห็น
แดงมา
เรื่อง
12
เดี๋ยวมาใหม่แปลว่าจะไปเล่น ใช่ไหม โอเค
สี่ ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
บายบาย บายบายแปลว่าไม่มาแล้วใช่ไหม
ขโมยสำเร็จ ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่ ไปบายบายเอง
ไม่นะ
แสดงว่าบายบายไม่รับฝาก
สอง ฟังก์ชันพิเศษแสดง เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว
ได้
ได้แล้ว 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน สี่ หยุดพักก่อน
รอดูเลย
12ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
รอดูอยู่
หยุดพักก่อนนะ
เราตุยไปตั้งแต่ตอนไหนนี่ ไม่น่ารอดน้องภู
สร้างแลนด์มาร์ค สอง
พี่สองพี่สองออกมาออกมา
สร้างแลนด์มาร์ค สอง ขโมยสำเร็จ
กวนใจสุดบอกเลยว่าซั้น
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
อย่าว่า หนูเล่นอะไร
12
หนู หนูเล่นนี่อย่างนี้โอ้ คือตายอย่างแบบนี้สัส อุ๊ย อุ๊ย พี่ชีมาช้าเกิน พี่ทานตะวันกับพี่พีมไปแล้ว
โปรดเลือกพื้น
อุ๊ยหนี นกงู
เชียร์มอบรางวัล
ตาหน้าขอเล่นอีกแก้เหงาฟาน
ไม่สำเร็จ
พี่ชีเชิญไปทำไมไม่มา เมื่อกี้น่ะ
10
เอาพี่ซูเข้ามาหน่อย เอา มูมีคนเหว่านำแล้วมื้อนี้ พี่ทานตะวันกับพี่พีมไปแล้ว มาเร็วๆ เอ้าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นทำไมมันขึ้นออน
11เกือบชนะแล้วเชียว
เข้ามานี่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่ทัน พี่ชี้กดให้มันเร็วๆหน่อยเร็วๆ ไปเอาพี่ชูเข้ามาว่าวก่อนเลย
เย้
ไม่เน้นค่า
ไว้ลูกเต๋าเลย
เน้นเอาโต้รอด มันเกิดขึ้นเร็วมาก กดไม่ทัน เอ้าทำไม คุณโดโลโลบกดให้มันทันละบาดนี้ เอ้าแล้วอ่านไม่ถูกเหรอ คนแรกเท่ากับ เรากดบ่ถูกแล้วนี่
เสี่ยงดวง ฉันแล้ว
ไม่ตายให้รู้ไปว่าซ่าน คือจะมาให้เดินดูแทนล่ะ
4
อย่าทำผมนะ เดินดีๆเด้อบัดนี้ มีคนมั่นใจอีกแล้ว หนูก็มั่นใจเกิน ขู่ได้ขู่ดี <laughs> เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนตัวอหย่างเนาะบัดขู่ใดขู่ดีเด้อบัด พี่ชี้อยู่ไหมนี่ อ้าว อ้าว ทำไม ทำไมมันไม่ขึ้นแหม่ มันบ่ขึ้นแหม เอาอุ้ยคือสิมาใส่หลายแท้เนาะ เบิด
การป้องกัน
เปลี่ยน ID ล่อไปเล่น
โอ้คนจะทำหยังกันในตัวมันเป็นหยังมันเป็นหยังมันเป็นหยัง
พะนะ พี่ชี้ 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 มีคนให้คุยด้วยแหละ
ใส่กระเป๋าที่
อ้าว หาย หาย หาคนเว้าด้วยให้ไม่ได้แล้ว
ทำเองไม่เหมือนใคร แต่
ใครดีนี่ไง คนนี้ว่าง คุณโดโลโล โดโลโล อ่ะ โอเค ใส่ละ
ทำเองมันภูมิใจ
เขาไม่อยากเว้านะ เอา มีใครอยากเว้ากับพี่ชีไหมนี่ พี่สอง พี่สอง พี่สองเว้ากับพี่ชีหน่อย
เฮ้ยบ้านแม่ไหนบ้านไม่หมอ เออ
พี่สองเว้ากับพี่ชีหน่อย เร็วบ่ต้องหัวบ่ทันได้เดินง่ายดอกนะ เร็วๆ พี่ชีนี่มีคนมาเว้าด้วยแล้วนี่ เขาจะตุยแล้วนี่ เว้าเลย เอานี่ เราหาคนเว้าให้ด้วยได้เลย เอาหาย ทัน ทันเลย คุณน้อง เอ้ย คุณเบบี้นมสด พี่ชี้ พี่ชี้ เราหาคนเว้าให้ได้แล้วนี่ คนที่ชื่อว่าแอ็กนี้ชอบกินนมสด ใช่คนนี้แหละว่าวเลย เออ
12 ยอด
บ่ตอบเลยวันนี้
12
อุ๊ย
แรงม้า
อ่ะพี่ชี้พี่ชี้ไปต่อไปเลย
12 เสี่ยงดวง
โอ้ อุ๊ยมีอยากชมอยากชิมด้วยหนึ่ง
11
คนสลาดนะด้วยนะ เราแอบชอบเธอมา24 ปี ฮะ
ยอดนักลงทุน